ชื่อนิดหน่อยนะคะค่ะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมท่านหนึ่งนะคะ อดีตเนี่ย เคยปฏิบัติธรรมที่วัด ของหลวงพ่อจรัญค่ะ ก็ทำเรื่อยมาแล้วก็มีการสวดมนต์ด้วย แล้วก็มีปฏิบัติกรรมฐานร่วมด้วยนะคะ ผลดีของการปฏิบัติรู้สึกว่าเราใจเย็นขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสุขทางจิตใจ ก็เลยเข้ามาปฏิบัติ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันสำคัญของวันแม่นะคะ ก็เลยมาปฏิบัติที่วัดอินทร์นะคะ ได้ชวนแฟนมาด้วยนะคะ ซึ่งแฟนเนี่ยอดีตเนี่ยเขาอารมณ์ร้อนมากนะคะ อารมณ์ร้อน หลังจากที่ได้เข้าปฏิบัติกรรมฐานนะคะ ผ่านมาประมาณสัก 2 ถึง 3 ปี ก็ อารมณ์ใจร้อนก็ดีขึ้นนะคะ ก็ช่วย รู้จักปฏิบัติแล้วก็ช่วยงานบ้าน <laughs> ช่วยอะไรเนี่ยช่วยได้ดีขึ้นนะคะ ก็อยากเชิญชวนให้พวกเราทุกคนนะคะ ผู้ที่ยังไม่เคยมานั่งกับเดินจงกรมกรรมฐานนะคะ ก็เรียนเชิญมาที่วัดอินทร์ได้หรือที่อื่นที่ท่านสะดวกนะคะถือเป็นการปฏิบัติที่ดีมากนะคะการเดินจงกรมนั่งสมาธิได้ผลดีทางด้านจิตใจ และนอกจากนี้ถ้าเป็นเด็กๆก็จะทำให้เรียนหนังสือเก่งความจำดีนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุก็ทำให้นอนหลับสบายค่ะนะคะ แล้วมีผลสุขภาพดีด้วยค่ะ สวัสดี